ครับ มาถึงช่วงของอาเซียน@อีสานกันบ้างนะครับสิงคโปร์ตั้งเป้าหมายว่าภายใต้ปี 2568 นะครับประเทศเขาจะสามารถลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกลดลงให้ได้ตามเป้านะครับขณะที่จังหวัดมุกดาหารก็เร่งระดมความคิดเห็นเพื่อจัดทำแผนแม่บทพัฒนาเมืองอุตสาหกรรมเชิงนิเวศนะครับไปติดตามได้พร้อมกับรายงานพิเศษนี้ครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงอาเซียน@อีสานทุกวันพุธของสัปดาห์ ซึ่งจะนำเสนอข่าวความเคลื่อนไหวและสารคดีเกี่ยวกับประเทศสมาชิกอาเซียน ให้ท่านผู้ชมได้รู้จักประเทศสมาชิกอาเซียนมากยิ่งขึ้นค่ะ สิงคโปร์นะคะได้ตั้งเป้าภายในปี 2568 นะคะจะสามารถลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกลงร้อยละ 36 จากอัตราการปล่อยก๊าซในปี 2548 ค่ะแผนการฉบับใหม่ของสิงคโปร์นะคะมุ่งเน้นในการใช้พลังงานอย่างชาญฉลาดในทุกภาคส่วนต่างๆ โดยเฉพาะในภาคอุตสาหกรรมนอกจากนี้นะคะยังวางแผนรับมือกับผลกระทบจากภาวะโลกร้อนใน 6 ด้านอาทิการป้องกันชายฝั่ง การควบคุมระดับน้ำ การส่งเสริมความยั่งยืนของปริมาณอาหารสำรองเป็นต้นนะคะและหนึ่งในโครงการสำคัญของแผนฉบับนี้คือการสร้างเทอร์มินอล 5 ของสนามบินแห่งชาติซางงีให้สูงกว่าระดับน้ำทะเล 5.5 เมตร ป้องกันน้ำท่วม รวมทั้งยังออกแบบระบบสารสนเทศ เพื่อให้ข้อมูลกับประชาชนในการรับมือกับผลกระทบทางร่างกายเมื่อเผชิญกับอากาศที่ร้อนจัดด้วย จังหวัดมุกดาหารนะคะได้เตรียมจัดทำแผนแม่บทพัฒนาเมืองอุตสาหกรรมเชิงนิเวศนะคะเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษมุกดาหารเพื่อเตรียมพร้อมเข้าสู่การพัฒนาอุตสาหกรรมที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมค่ะ โครงการศึกษาเพื่อจัดทำแผนแม่บทพัฒนาเมืองอุตสาหกรรมเชิงนิเวศของเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษจังหวัดมุกดาหารสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดมุกดาหารจัดขึ้นโดยมีการประชุมรับฟังความคิดเห็น Eco Forum ครั้งที่ 2 เพื่อนำเสนอแผนร่างแผนแม่บททั้ง2ครั้งที่มีการร่วมกันวิเคราะห์และเสนอความคิดเห็นเพื่อพัฒนาร่างแผนแม่บทพัฒนาเมืองอุตสาหกรรมเชิงนิเวศในเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษจังหวัดมุกดาหารและร่างแผนปฏิบัติการนำไปสู่การนำไปใช้เป็นแนวทางในการพัฒนาพื้นที่อย่างเป็นรูปธรรมต่อไปค่ะ สิ่งที่จังหวัดที่มีพื้นที่ติดต่อกับแนวชายแดน เช่นจังหวัดหนองคายนะคะ ให้ความสำคัญมากเป็นพิเศษนะคะ ภายหลังที่เปิดประชาคมอาเซียนแล้วนะคะ คือด้านการสาธารณสุข เนื่องจากเป็นพื้นที่ที่มีโอกาสที่จะมีนักท่องเที่ยวเข้าออกมากขึ้นนะคะ ด้านการสาธารณสุขโดยโรงพยาบาลหนองคาย มีการเตรียมความพร้อมและมองโอกาสที่จะได้รับจากการเปิดเสรีอาเซียนอย่างไร ไปติดตามจากรายงานพิเศษค่ะ ศูนย์ประสานงานเครือข่ายประชาคมอาเซียนด้านสาธารณสุขโรงพยาบาลหนองคาย เป็นจุดหนึ่งที่สะท้อนถึงการเตรียมความพร้อมของโรงพยาบาลต่อ AEC นอกจากนี้ยังมีการเตรียมความพร้อมด้านจุดบริการชาวต่างชาติ โดยเฉพาะประชากรอาเซียน แยกเป็นสัดส่วน การพัฒนาบุคลากรด้านภาษา การจัดเตรียมห้องผู้ป่วยระดับ VIP รวมถึงการพัฒนาทักษะด้านการแพทย์และเครื่องมือให้มีความทันสมัยยิ่งขึ้น
การเตรียมความพร้อมของเราณปัจจุบันนะครับเพื่อจะรองรับการเปิด AEC ที่จะมาถึงใน 1 มกราคม 2559 นี้นะครับคือเรื่องของการกำหนดจุดในการให้บริการของชาวต่างชาตินะครับ แล้วสิ่งที่เราต้องเตรียมความพร้อมสำหรับในจุดของการให้บริการชาวต่างชาติก็คือเรื่องของภาษา นะบุคลากรเรื่องภาษาโดยเฉพาะเรื่องของภาษาอังกฤษ ภาษาเวียดนามแล้วก็ภาษาจีนนะครับ ซึ่งตรงนี้เองเนี่ย เราก็จะพยายามพัฒนาเรื่องเครื่องไม้เครื่องมือเพื่อจะตอบสนองคุณหมอเขา
โรงพยาบาลหนองคายเป็นโรงพยาบาลประจำจังหวัดขนาด 349 เตียง แต่ละปีมีคนไข้เข้ารับการรักษาประมาณ 200,000 คน โดยพักรักษาที่โรงพยาบาลปีละ 20,000 คน ในจำนวนนี้มีผู้ป่วยชาวต่างชาติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งชาวลาว ที่มีจำนวนมากกว่าทุกชาติ คิดเป็น90%เนื่องจากมีพื้นที่ติดชายแดนลาว ซึ่งนับวันที่จะเพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆ ในโอกาสเปิดเสรีอาเซียน การไหลบ่าของประชากรอาเซียนเข้ามายังไทย มีแนวโน้มเพิ่มมากขึ้น โอกาสที่ได้รับคือรายได้จากการรักษาเพิ่มมากขึ้น โรงพยาบาลหนองคายจึงมองไปถึงการนำรายได้ที่เพิ่มมากขึ้น กลับคืนสู่บุคลากรที่ต้องทำงานหนักเพิ่มมากขึ้นด้วย
จริงๆตอนนี้เองเนี่ยกระทรวงสาธารณสุขเองก็กำลังคิดประเด็นนี้อยู่นะครับกำลัง ปรึกษาหารือแนวทางที่จะจัดพัฒนาการให้บริการรูปแบบพิเศษ คล้ายๆโรงพยาบาลศิริราชปิยการุณ นะครับที่สามารถทำคล้ายๆเอกชนอยู่ภายในโรงพยาบาลของรัฐนะครับเพื่อให้คนที่พร้อมที่จะจ่าย นะครับแล้วก็
เหมือนมหาวิทยาลัยออกนอกระบบอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ใช่ครับคล้ายๆคล้ายๆอย่างนั้นนะที่คือทุกแห่งก็จะมีในมหาลัยทั้งหลายก็จะมี section พวกนี้หมด นะครับที่จะเป็นการหารายได้เพิ่มแล้วแพทย์เองก็ไม่ต้องไปดิ้นรนข้างนอก นะฮะก็ทำงานให้กับนี่ตอบสนองตรงนี้แล้วก็มีค่าตอบแทนคืนกลับไป นะครับ
อย่างไรก็ตามผลกระทบจากการเปิดเสรีอาเซียนในด้านการสาธารณสุขโดยเฉพาะในจังหวัดชายแดนยังมีปัญหาที่ต้องตั้งรับทั้งการเกิดโรคติดต่อการควบคุมสินค้าสุขภาพและเรื่องของยาเสพติดที่อาจเป็นปัญหาที่มักจะมาพร้อมกับโอกาสทำให้โรงพยาบาลหนองคายต้องเข้มงวดในการดูแลด้านสุขภาพเพิ่มมากขึ้นตามไปด้วย สุธนะนิลหุถ่ายภาพเนชนกชัยคำทีมข่าว NBT KhonKaen รายงาน หมดเวลาสำหรับช่วงอาเซียนแอทอีสานแล้วนะคะพบกันใหม่พุธหน้าค่ะสวัสดีค่ะ